ตั้งแต่เก่งหายไป ผมย้ายของเข้าไปเก็บในบ้านนั้น เพื่อหาหลักฐานบางอย่าง แต่ข้างบนเพดานมีฝาปิดเล็กๆ เหมือนทางขึ้นห้องใต้หลังคา ผมไม่เคยเห็นมันมาก่อนเลย คืนนั้น ตอนกำลังจะนอน ผมได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆ ฟังไม่ชัด แต่เหมือนพูดซ้ำๆว่า ขึ้นมา หนาว หนาวมาก ผมหยิบไฟฉายแล้วปีนบันไดขึ้นไป ฝาปิดค่อยๆเปิดเอง ช้าๆ กลิ่นชื้นๆ เหมือนเสื้อผ้าเปียกโชยลงมา ข้างบนมืดสนิท แต่ผมเห็นรอยเท้าเปียก ไล่เป็นทางเข้าไปลึก ทุกก้าวมีเสียงกระซิบดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีใครหลายคนกำลังพูดพร้อมกัน ผมส่องไฟไปสุดทาง เห็นเก่งนั่งหันหลังอยู่ ชุดเขาเปียก ผมยาวรุ่ย ปิดหน้า ผมเรียกชื่อ แต่เขาไม่ตอบ แค่เอียงหัวช้าๆ จนเห็นตาเขาทั้งคู่ ทันใดนั้น ร่างของเก่งเริ่มเลื้อยเข้ามาหา ด้านหลังเขามีผู้หญิงอีกหลายคนนั่งซ้อนกันเป็นชั้นๆ เสียงกระซิบเปลี่ยนเป็น ลงมาอยู่ด้วยกัน นะ แล้วทุกอย่างก็มืดสนิท
ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องเรื่องนี้มีเงื่อนงำด้วยนะคะ